สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเกม Lord Mobile กันค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาลง dungeon กันต่อค่ะ พร้อมก็ไปกันเลย พวกเราจัดการมัน เจ้าตุ่นนั่น เอ้ย ฉันไม่ใช่ตุ่นนะพวกแก ฉันคือเต่า เอ้ย ดูสิ ฉันมีหนามด้วย เต่าที่ไหนมีหนามแล้วเนี่ย เม่นใช่ไหม จัดการมัน โอเค ยิงธนูไปเลยค่ะ แบบนี้จะต้องให้พ่อมดของเราจัดการอีก โอ้ พายุ อือหือ เรียบร้อยค่ะ ไปกันต่อเลย ฮ่าฮ่า แกบังอาจทำเจ้าตุ่นฉันตาย ตุ่นที่ไหนล่ะ ไหนบอกว่าเป็นเม่นไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคค่ะ ฉันจะใช้พายุหิมะช่วยเอง ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยวนะ พ่อมดกำลังจะตายแล้ว ฉันก็กำลังจะตาย ต้องให้นางฟ้าตัวน้อยของเรานะคะ ฮิวให้เพื่อนๆก่อน โอ้โห ดูท่าแล้วว่าศัตรูของเราเนี่ยจะโหดขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เจ้าผีกระดองแกจะต้องตาย ยิงมันยิงมัน มีท่าไม้ตายอะไรก็ใช้ให้หมดเลยนะคะ โอ้โห พ่อมดของเราตายไปแล้วอะ เฮ้ย เดี๋ยวพระเอกของเรากำลังจะตาย เราต้องรีบฮิวให้นะ เฮ้ย รอดไหมเนี่ย โอ้โห ทันไหม โอ้ ไม่ทันนะคะ ตายแล้วอัศวินของเราเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วอะ ศัตรูดูท่าทางว่าจะโหดมากเลยนะเนี่ย ตายไปสองรายเลย โอ้ เสียใจอะ การที่เราจะลงดันเจี้ยนเนี่ย อัศวินของเราจะต้องมีเลเวลแล้วก็พลังที่สูงนะคะ ที่จะสามารถต่อสู้กับเหล่าศัตรูได้ เราลงดันเจี้ยนอะไรมาบ้าง เห็นตรงสามมงกุฎไหมเอ่ย แบบนี้นะคะ อีกทั้งเนี่ยเรายังสามารถกวาดล้างได้อีกด้วย เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ drop item นะคะต่างๆเนาะ ก็เดี๋ยวเราลองมากวาดล้างกันดูนะคะ โอ้ ได้อะไรมาบ้างเนี่ย ได้ชิ้นเนื้อมาสี่ชิ้นเลยฮะ ลองไปที่สามมงกุฎตรงนี้บ้าง โอเค ลองกวาดล้างดูซิจะ drop item อะไรบ้าง อุ๊ย ได้น้อยอ่ะ การที่เรานะคะจะเลือกกวาดล้างเนี่ย เพื่อที่จะ drop item ที่เราแบบเคยลง dungeon มาเนี่ย จะต้องแลกกับหัวใจนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเหลือ เก้าสิบสอง ใจแล้วอ่ะ หรือเราเนี่ยจะเลือกกวาดล้างแบบทั้ง สิบ ครั้งเลยก็ว่าได้ อู้ ดูซิว่า drop ของที่เราอยากได้หรือเปล่า โอเค เราจะมาใช้ให้กับฮีโร่ของเรานะคะ ฮีโร่มีเลเวลสูงสุดแล้ว ตอนนี้สูงสุดประมาณนี้เหรอ โอเค เราจะเพิ่มให้ทุกคนเลย อืม ความจริงเนี่ย ตัวฮิลก็สำคัญเหมือนกันนะ โอเค เพิ่มให้ตัวฮิล จะได้แบบเลเวลสูงสุด ว้าว แล้วก็ราชินีหิมะ คุณไม่มีไอเทมชนิดนี้ หมดแล้วใช่ไหม หลังจากที่เราเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับฮีโร่ของเราแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมาสวมใส่อาวุธให้กับเหล่าพวกนางด้วย ระยิบระยับด้วยผงจากนางฟ้า ปีกนี้ช่วยเพิ่มการป้องกัน ดีมาก ฮีโร่ต้องมีเลเวลสิบแปด ตอนนี้นางแมวของเรามีเลเวลสิบแปดแล้วนะ อืม ไอเทมขาดหายไป ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถรวมใหม่ได้นะคะ โดยใช้เพียงแค่หกร้อยเท่านั้นเอง แล้วก็สวมใส่ซะ โอเค จัดการมัน โอ๊ย ดูสิ มันใช้กับดักเราด้วยนะเนี่ย สู้ อย่ายอมแพ้ นั่นแหละ ยิงมัน เฮ้ย พ่อมดจะตายแล้ว โอ๊ย พลัง พลัง เราต้องฮิวให้พ่อมดก่อน โอเค เรียบร้อยนะคะทุกคน โอ้โห ด่านแรกก็ยากแล้วว่ะ ที่สองที่สามจะไหวไหมเนี่ย เจ้าปลาฉลาม เรียบร้อยค่ะ ได้จังหวะเราก็ต้องใช้ โอเค หลังจากนั้นจะต้องให้ราชินีหิมะแช่น้ำแข็งพวกนั้นซะ เรียบร้อย ด่านนี้นะคะ เราจะเก็บพลังเอาไว้เพื่อไว้ใช้ในด่านต่อไป โอเค เรียบร้อยค่ะ บอสปรากฏตัว ฮ่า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 โอ๊ย นั่นมันกับดักนี่นะ เราต้องใช้พายุเดี๋ยวสิ เจ้าราชินีจะตายแล้ว ต้องรีบฮิวให้ราชินีก่อน โอเค หาจังหวะดีๆ เราอาจจะได้มงกุฎทั้งสามดวงก็ได้นะ จะต้องไม่มีใครเสียชีวิต นี่ แล้วก็ยิงสอนมรณะ เฮ้ย มันจะตายแล้วยังเนี่ย รีบฮิวก่อน หาโอกาสดีๆนะ ไอ้เจ้าปลาฉลามปลาอะไรเนี่ยฮะ จัดการมันแช่แข็งมันเอง นั่นแหละ วู้ฮู้ ได้ทั้งสามมงกุฎเลย เอาละค่ะ กลับมายังในเมืองของเรานะคะ และตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆในกิลด์ของเรากำลังขอความช่วยเหลืออยู่ค่ะ เราก็จะต้องช่วยพวกเขานะคะ โอ้ ได้เหรียญกิลด์ประจำวันตั้งหมื่น หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ามาฝึกทหารกันต่อเลย ตอนนี้เราขาดทรัพยากร ขาดข้าวเป็นอย่างมาก โอ้โห เสียใจอะ่ะ งั้นสักสองร้อยกว่าๆแล้วกัน โอเค ฝึกไปนะคะ ตอนนี้เราเหลือข้าวเพียง สามร้อยสี่สิบห้า เท่านั้น ตายแล้ว เราจะต้องไปฟาร์มกันค่ะ ไปดูยังแผนที่ของเราเลยนะคะ แน่แอบเห็นพิกัดใช่ไหม อย่าเพิ่งมาตีเมืองนะ ใจเย็นๆก่อน ขอเวลก่อน โอเค ฟาร์มข้าวอยู่ใกล้ๆ เราก็รวบรวมไปเลยค่ะ ไปทั้งหมดเลย จัดอัตโนมัติ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปฟาร์มกันเลย จะถึงอีกในสิบวิแล้ว พวกเราจะต้องรีบไปฟาร์มข้าวแล้ว ท่านหญิงรินขาดข้าวมีเพียงแค่สามร้อยเท่านั้นเอง โอ้ย พวกเราถึงแล้วอ่ะ อีกหนึ่งวิเท่านั้น เรียบร้อยค่ะ อาหารทั้งหมดในฟาร์มนี้เนี่ยมีประมาณ เจ็ดแสน กว่า ซึ่งมาดูกันนะคะว่าเราจะฟาร์มได้เท่าไหร่ น่าจะได้ประมาณสัก สามหมื่น นะ เพราะขึ้นอยู่กับจำนวนทหารที่เราพาไปด้วยนะคะ ถ้ามีมากเนี่ยเราก็จะยิ่งฟาร์มพวกอาหารได้มากยิ่งขึ้น ทำไมมีเราอยู่คนเดียวตรงนี้ล่ะ รายล้อมไปด้วยพวกโหดๆทั้งนั้นเลย โอ้โหดูสิ ปราสาทใกล้ๆเนี่ย โหเลเวลสิบเจ็ด ใครจะไปตีได้เนี่ย ของเรายังเลเวลแปดอยู่เลยนะคะตอนนี้นะคะมีคนไปฟาร์มหินฟาร์มไม้แล้วก็กำลังกลับไปที่ปราสาทของตัวเองนะคะ อืม ข้างๆมีตัว monster ด้วยเนี่ย <laughs> คิดจะมาด่าฉันนะเหรอ ฉันมันแรดที่สุดในปัตตภี เฮ้ย แกคงจะโหดน่าดูเลยนะเนี่ย โอ้โห รางวัลเนี่ยโหดมากๆเลย เราจะต้องมีพรรคพวกนะคะในกิลด์ของเราเนี่ยไปช่วยกันล่า monster ถึงจะสำเร็จเนาะ เราจะต้องไปคุยกับเพื่อนๆในกิลด์เนาะว่าเขาเนี่ยรวมตัวกิลด์กันที่พิกัดเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราไปอยู่รวมกันเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันที่โลกดีกว่านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โลกไหนเอ่ย โอ้ มีหลายกิลด์ที่ปกครองอยู่ด้วยนะเนี่ย เราอยู่ในขุมนรกใช่ไหม ที่อื่นล่ะ ว้าว ที่นี่สวยจังเลยอะ่ะ เหมือนอยู่ในสวงสวรรค์เลยนะ ก็สามารถมาดูที่ภาพรวมของอาณาจักรได้ด้วยนะคะ อืม ปราสาทของเราอยู่ที่นี่ ระหว่างที่รอไปฟาร์มข้าวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาวิจัยด้วยค่ะ อันดับแรกที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นเศรษฐกิจนะ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้พวกข้าว พวกหิน พวกไม้ แล้วก็พวกแร่ต่างๆเนี่ย ในการอัพ เดี๋ยวเราเนี่ยจะวิจัยข้าวหรืออาหารนะคะ ทำการวิจัยเลย และเราเนี่ยสามารถขอความช่วยเหลือจากกิลด์ของเราได้ด้วย ก็ขอความช่วยเหลือเพื่อนๆซะ นี่มีใครขอมา โอเค ช่วยเขาด้วย ตอนนี้อาณาจักรของท่านหญิงรินเนี่ยก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ซึ่งเรามีทางด้านซ้าย และทางด้านขวานะคะ ซึ่งอีกที่นึงเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะ คิดว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถเข้าไปยึดได้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าเนาะ อืม โอ้โห พลังหน่วยสิบร้อยพันหมื่นสองหมื่นกว่า ไปสอดแนมดูสิ เอช พี ของกำแพงเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย กับดักมี ห้าร้อยสิบแปด ขนาดกองทัพของเขาเนี่ยมี สี่พันสองร้อย แน่ ขืนไปต่อสู้กับเขาเนี่ย มีหวังต้องแพ้แน่นอน ตอนนี้เราฟาร์มอาหารนะคะ ไปได้ประมาณ สามหมื่น กว่าแล้ว อันนี้เนี่ยคือทรัพยากรที่เราได้มาจากการทำ quest นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ให้หมดเลย โอเค จากการที่เราแบบทำภารกิจทำ quest แล้วเราก็จะได้ของตอบแทนมา อืม สมมุติแบบเราขาดอะไรนะคะ เราก็สามารถมากดใช้ได้เลย หรือจะไปฟาร์มเก็บก็ได้นะคะ โอ้โห ดูสิใช้หมดเลย ตอนนี้ได้มา สองร้อยห้าสิบสามเค เนี่ย ข้าวเรามีตั้ง สองแสน กว่า เราขาดอะไรบ้าง พวกแร่เหรอ โอ้ย ตรงนี้โหดมาก ให้ตายเหอะ ถ้าไปตีเมืองเขาเราต้องแพ้แน่ๆเลยอะ ตอนนี้มีใครกำลังจะไปตีเมืองคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย สามารถเนี่ยไปตีเมืองของคนอื่นได้อีกด้วยนะคะ เราลองมาดูกันที่เมืองนี้สิ โอ้โห พลังเนี่ยทั้งหมด สามล้านกว่า วี ไอ พี แปด เชียว โคตรโหดเลยอะ ส่วนของเรานะคะ พลังเรายังมีไม่ถึงแสนเองอะ ทหารที่ฆ่าไปทำไมมันมีน้อยอย่างนี้ <laughs> พลังมีเพียงแค่ ห้าพัน เท่านั้น ทหารที่ฆ่าไปมีเพียงแค่ศูนย์ กิลตอนนี้ก็ยังไม่มี แบบนี้เนี่ย เราจะต้องไปโจมตีเลย <laughs> โอ้ยเสียใจอะ โจมตีเขาไม่ได้เพราะว่าเขาเนี่ยมีเกราะป้องกันนะคะ อุ้ยอุตส่าห์เจอเมืองที่แบบน่าโจมตีนะเนี่ย อีกเมืองล่ะ อืม เมืองนี้ไม่น่าจะไหวนะ รีบกลับมาที่เมืองของตัวเอง เดี๋ยวเราจะต้องใช้เกราะป้องกันด้วย ป้องกันดินแดนจากการโจมตีและการสอดแนม จะใช้เพียงแค่ แปด ชั่วโมงเท่านั้น ตอนนี้เราเหลืออยู่แค่หนึ่งครั้งเองอะ โอเค จะไปตีเขาก็คิดได้ว่าเดี๋ยวเขาอาจจะมาตีคืนหรือเปล่า ต้องแบบมาป้องกันไว้ก่อน เมืองไหนที่มีโล่แบบนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะสอดแนมหรือว่าโจมตีเขาได้ ส่วนเมืองที่มีเลเวลสูงๆนะคะ เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องมีโล่เนาะ เพราะว่าก็ยากหน่อยที่จะหาคนมาโจมตีนอกจากคนที่เลเวลสูงสุด ในที่สุดเราก็เจอเมืองที่จะโจมตีได้สักที เฮ้ย นาย นั่นใครนะวิ่งไปไหนน่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเมืองนี้เนี่ยเราจะสามารถชนะเขาได้หรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะมารอกันเลย มาดูการต่อสู้กันเลยค่ะ โอ้โห ตายแล้วทหารพวกเราไหวไหมเนี่ย โอ้โห ไม่คิดว่าจะไหวนะเนี่ย กำแพงของเขาเนี่ยป้องกันหนามากๆเลย ตายแล้วกองทหารข้างหลังตายหมดแล้ว โห โหดร้ายมาก ว่าแต่อัศวินของเราไปไหนเนี่ย ทำไมส่งเพียงแค่ทหารมา กำลังใจของเราตอนนี้เนี่ยเหลือน้อยขึ้นทุกทีแล้วนะคะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยโหดร้ายมากเลย ซึ่งทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถไปสู้กับอีกฝ่ายได้เลย เราจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ แล้วเราจะมาโจมตีท่านใหม่ <laughs> กำแพงของพวกเราไม่มีวันที่จะล้มได้หรอก โอ้โห สูญเสียทั้ง สองพัน กว่าคนแน่ พาไปหมดตายหมดเลย เราเพียงเลเวลสิบแปดเอง ดูซิไปสู้กับเลเวลยี่สิบแปดก็ต้องแพ้อยู่แล้วอ่ะ รีบมาที่หน่วยพยาบาลเลยค่ะ เราจะต้องรักษาทั้งหมด โอเค ทหาร หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม เนี่ยถูกรักษาเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวจบกันเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเกมนี้เนี่ย สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ แล้วมาเล่นกันเยอะๆนะ บ๊ายบายค่ะ